เตรียมเครื่องหมักไก่ใช้สามเกลอซึ่งประกอบไปด้วย รากผักชี กระเทียม พริกไทย รากผักชีก่อนที่จะใช้ เรามาซอยให้มันเล็กๆตำได้ง่ายครับ จากนั้นโขลกให้ละเอียด รากผักชี กระเทียม พริกไทย โขลกให้ละเอียดครับ แล้วเรามาเตรียมไก่กันครับ เลาะกระดูกออกให้เรียบร้อยครับ วันนี้เราใช้ไก่ในส่วนของสะโพกติดน่อง จริงใช้ส่วนไหนของไก่ก็ได้นะครับ เมื่อเราเลาะกระดูกเสร็จเรียบร้อยแล้วใช้ส้อมนะครับจิ้มที่เนื้อไก่ เพื่อให้เครื่องหมักไก่ สามารถซึมเข้าไปในเนื้อไก่ได้มากได้ดีมากยิ่งขึ้น จากนั้น เริ่มหมักไก่ครับ นำสามเกลอที่เราโขลกไว้ก่อนหน้านี้ ใส่ลงไปครับ มาคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาว หนึ่งช้อนโต๊ะครับ น้ำตาลทรายหนึ่งช้อนชาครับผม คลุกเคล้าให้เข้ากัน ซอสน้ำมันหอยหนึ่งช้อนโต๊ะครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันครับ หมักไว้ในตู้เย็นอย่างน้อย สามสิบ นาทีครับ เมื่อเราหมักไก่ได้ที่แล้วนะครับ ก็ใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงในตู้เย็น หลังจากนั้นเราก็มาย่างกันครับ ตั้งกระทะจุดไฟ จากนั้นเราใช้เนยเป็นตัวเมื่อเวลาผ่านไปไก่ก็เริ่มสุกโอเคหลังจากนั้นเราทำซอสพริกไทยดำนะครับ ซอสไก่ เราจะเอาเนยใส่ลงไปน้ำเปล่าประมาณสองช้อนชา ให้ซอสมะเขือเทศ ถ้าใครชอบเผ็ดกว่านี้ก็ใส่พริกไทยดำพริกไทยไปเพิ่มได้นะครับ ชอบความเผ็ดร้อนก็ใส่พริกไทยลงไปเราได้ซอสเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ปิดไฟครับ จากนั้นจัดจานกันครับ จัดจานกันครับ ข้าวกล้อง หนึ่งช้อนหนึ่งทัพพีก็พอนะครับ ทานคู่กับผักสลัด ข้าวหนึ่งส่วน ผักหนึ่งส่วน เนื้อสัตว์ หรือครับ หรือโปรตีนสองส่วน เมนูสุขภาพวันนี้ เสิร์ฟพร้อมกับซอส น่าทานสุดๆครับ
ไปที่ศูนย์